ภูเขาละจะกั้นขวางหน้า แดดกล้าจะร้อนเพียงใด ที่จะทำนีโอไลฟ์ให้ได้ เป็นตายพี่ก็ต้องทำมัน ทะเลจะไกลสุดตา สุดฟ้าพี่ก็จะฝัน ถูกด่าชี้หน้าช่างมันทำทุกวันแล้วว่าฉันมั่นใจ นั่งรถร้องเพลงไปตามหนทางจะไกลแสนไกล ลูกค้าก็รอเราไป ถึงไกลก็ไม่เกียจคร้านซื้อรถใช้ก่อนปีนี้อีกปีแล้วค่อยซื้อบ้านที่เหลือจะเอาไว้แต่งงานที่เหลือจะเอาไว้แต่งงานชื่นบานในงานของเราชื่นบานในงานของเราภูเขาจะกั้นขวางหน้าแดดกล้าจะร้อนเพียงใด ที่จะทำนีโอไลฟ์ให้ได้ เป็นตายพี่ก็ต้องทำมัน ทะเลจะไกลสุดตา สุดฟ้าพี่ก็จะฝัน ถูกด่าชี้หน้าช่างมันทำทุกวันแล้วว่าฉันมั่นใจ นั่งรถร้องเพลงไปตามหนทางจะไกลแสนไกล ลูกค้าก็รอเราไป ถึงไกลก็ไม่เกียจคร้านซื้อรถใช้ก่อนปีนี้ อีกปีแล้วไปซื้อบ้านที่เหลือจะเอาไว้แต่งงานที่เหลือจะเอาไว้แต่งงานชื่นบานในงานของเราชื่นบานในงานของเรา โอ้โหนะครับ ครับผมลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญท่าน คุณพ่อไปไหน คุณแม่นะครับคุณแม่ของคุณพ่อสนองนะครับเกียรติ <laughs> คุณแม่ของท่านอัยการนะครับของท่านอัยการ ได้เป็นผู้ใหญ่วันนี้นะครับได้ขอเรียนเชิญกล่าวอวยพรนีโอไลฟ์ครับ
ค่ะ ท่านประธานนพรุจท่านประธานรัชนีและสมาชิกนีโอไลฟ์ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้รู้สึก ดีใจมากๆค่ะและมีความสุขนะคะที่ ได้มีโอกาสมา ร่วมแสดงความยินดีในโอกาสที่ ครบรอบนีโอไลฟ์ 11 ปีนะคะ เห็นสมาชิกแล้วรู้สึกชื่นใจแทนท่านประธานนะคะค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเรานะคะ สมาชิกนีโอไลฟ์ทุกท่าน จะนำพาบริษัทนีโอไลฟ์โดยการนำของ ท่านประธานนพรุจ และท่านประธานรัชนีนะคะนำไปสู่ ความสำเร็จในธุรกิจขายตรงของพวกเราเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับต่อไปนะครับท่าน บรรณาธิการบริหารหนังสือพิมพ์ Leader Time ครับท่านคมเดชบุญน้ำเพชรครับเชิญครับ
ครับก็กราบเรียนท่านประธานนพรุตนะครับท่านประธานรัชนีและท่านสมาชิก นีโอไลฟ์ทุกท่านนะครับ ในนามของนิตยสารและหนังสือพิมพ์ลีดเดอร์ไทม์ก็ ขออำนวยพรให้ธุรกิจของนีโอไลฟ์ จงประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะครับ เมื่อท่านคาดหวังเป็นเบอร์หนึ่งท่านก็ได้ที่หนึ่งครับ
ขอบคุณครับ เนี่ยท่านไปให้กำลังใจเราทุกที่ครับ ไปต่างประเทศก็ท่านไปให้กำลังใจท่านต่อไปครับต้องให้ท่านอัยการหน่อยครับผม ท่านอัยการนิดหนึ่งครับเชิญครับผม
ครับ เรียนประธานนพรุตประธานรัชนีที่เคารพนะครับ เนื่องในโอกาสครบวันเกิด 11 ปี ถ้าเทียบว่าคือยังอายุยังเด็กอยู่ก็คือเหมือนถ้าเทียบเป็นอายุคนนะฮะ ก็ ใน นีโอไลฟ์ จะต้องยิ่งใหญ่จนถึง 50-60 ปีหรือต่อไปขออวยพรครับ
ขอบคุณครับต่อไปตัวแทนของคณะอาจารย์ที่ปรึกษาครับอาจารย์มุทิตาครับเชิญครับ
ครับสวัสดีท่านประธานนพรุตและท่านประธานรัชนีนะคะ ในฐานะเป็นที่ปรึกษาและก็เป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเกริกวันนี้รู้สึกเป็นอีกวันหนึ่งที่ภาคภูมิใจที่ นีโอไลฟ์ก้าวขึ้นขวบปีที่ 11 นะคะ แล้วก็คิดว่าบริษัท นีโอไลฟ์ที่เจริญเติบโตมาได้ทุกวันนี้ เพราะว่ามีประธานนพรุตและประธานรัชนีสองผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะสองผู้ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งสองท่านและก็กรรมการทุกท่านที่ใส่เสื้อแดงท่านรองประธานหรือผอ.ทุกท่านนะคะ ก็จะนำพาชาวนีโอไลฟ์ให้ยิ่งใหญ่เคียงคู่กับประธานทั้งสองท่านนะคะ ขอให้นีโอไลฟ์จงเจริญค่ะ
ขอบคุณครับท่านอาจารย์มุทิตา มีใครอีกเนาะ อ๋อใช่ครับท่านเพราะท่านเป็นแบบอย่างของเราเป็นประธานฝ่ายสมาชิกของพวกเรานะครับ ไม่ฟังเสียงท่านไม่ได้ครับเรียนเชิญครับท่านประธาน
ค่ะก็ มันหอมเนาะ ค่ะเนื่องจากวันเกิด ในงานวันเกิดของบริษัทนีโอไลฟ์นะคะ แล้วก็วันเกิดในเดือนเกิดของแม่พระพันชนกของพวกเรานะคะ แล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาทุกท่าน แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ทั้ง สือพิมพ์หนังสือนิตยสาร Leader Time นะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของเราอยู่เสมอ แล้วก็ทุกๆฉบับนะคะ ที่ได้ให้มาเป็นเกียรติในงานวันเกิดของบริษัทในวันนี้นะคะ แล้วก็ในนามตัวแทนของสมาชิกทั่วประเทศไทยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ก่อตั้งบริษัท นีโอไลฟ์ คือท่านประธานใหญ่นพรุจ เวชกุลนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มีวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือกับท่านด้วยค่ะ จากปีแรกจนถึงปีที่ 11 นะคะ บริษัท นีโอไลฟ์ ก็มีแต่ความใหญ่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 ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ปีแรกๆเนี่ยก็ไม่อยากจะนึกถึง <laughs> มันเล็กมากนะคะ มีห้องเล็กๆเพียงห้องเดียวนะคะ แต่ปีที่ 11 เนี่ยก็คือใหญ่จนตึกนี้จะเป็นของเราไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็อีกเร็วๆนี้นะคะ สมาชิกทุกคนจะมีความภาคภูมิใจมาก เพราะตอนนี้ประธานใหญ่ของเราจะซื้อสำนักงานใหญ่ให้กับพวกเราแล้ว แต่จะได้ที่ไหนนั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องลุ้นกันเนาะว่าเป็นพันๆล้านเนี่ยท่านจะต้องมอบให้กับพวกเราทุกๆคนแน่นอนนะคะ ในปี ที่พวกเราจะมีแต่ความยิ่งใหญ่ขึ้นไปนะคะ ประธานในตัวแทนของคณะผู้บริหารทุกๆคนนะคะ ก็ขอ วันนี้เป็นวันเกิดของบริษัท นีโอไลฟ์ ก็ขอให้อวยพรให้สมาชิกทุกระดับนะคะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเหมือนกับประธานรุ่นพี่ๆ แล้วก็รองประธานรุ่นพี่ๆ ขอให้ทุกคนรวยรวยรวยกันทุกคนประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยค่ะ
ครับก็ขอ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับเนื่องในโอกาสอันเป็นมงคลสำหรับพวกเราชาว นีโอไลฟ์ ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับก็มีข่าวดีนอกจากประธานรัชนีได้แจ้งพวกเราไปแล้วนะครับว่าขณะนี้นะครับเรากำลังดำเนินการเรื่องของการจัดซื้ออาคารสำนักงานใหญ่แห่งใหม่ของเรานะครับเป็นสำนักงานแห่งที่2นะครับก็ ส่วนสถานที่ที่ จะได้อย่างแน่นอนนั้นก็รอฟังข่าวดีกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็คงจะไม่นานนะครับคงจะได้ข่าวกัน เร็วๆนี้นะครับแต่ว่าในปี 2554 นี้นะครับการจัดซื้อและก็การตกแต่งนะครับก็คาดว่าคงจะแล้วเสร็จอย่างแน่นอนนะครับและเราก็คงจะได้มีศูนย์ประชุมได้มีหอประชุม ใหญ่นะครับแห่งใหม่ของเราในการดำเนินงานธุรกิจนะครับใน 11 ปีนี้นะครับซึ่ง ก็จะเป็น หลักประกันเป็นความมั่นคงนะครับแล้วก็เป็นความสะดวกสบาย นะเป็นภาพพจน์ภาพลักษณ์ให้กับพวกเราชาว นีโอไลฟ์ ได้ ทำธุรกิจได้อย่าง ง่ายๆนะครับอย่างง่ายดายและก็สามารถประสบความสำเร็จได้กันนะครับอย่างที่ผ่านมาเราก็ประสบความสำเร็จกันได้อย่างง่ายๆอยู่แล้วนะครับแต่ต่อไปมันจะยิ่งง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับยิ่งยิ่งขึ้นต่อไปนะครับแล้วก็นอกจากนั้นในเดือนนี้นะครับเราก็มีข่าวดีจากทาง ส่วนของ สำนักงาน DSI นะซึ่งได้ดำเนินการ ตรวจสอบบริษัทของเรานะหลังจากที่ถูก ไทยทีวีนะครับได้เข้ามาทำข่าวโจมตีเราเมื่อปลายปี 53 นะครับแล้วก็ได้มี กลุ่มบางคนบางกลุ่ม นะครับได้ทำเรื่องร้องเรียน ส่วนราชการ นะครับว่าบริษัทเรานะครับอาจจะมีการดำเนินธุรกิจอย่างผิดกฎหมาย นะครับแล้วก็ทางDSI ก็ได้ร่วมมือกับทางอย.ทางสคบ.ทางกระทรวงการคลัง นะครับทุกๆส่วน นะครับในหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับพระราชบัญญัติการขายตรงนะครับได้ตรวจสอบ New Life และก็ได้เชิญเราเข้าไป ให้ ข้อมูลนะรวมถึงเรียกเอกสารต่างๆของเรานะครับตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับรวมไปถึงได้ เช็คนะครับเอกสารไปถึงโรงงาน นะครับที่ผลิตสินค้านะทุกๆแห่งที่เรามีนะครับรวมไปถึงเช็คไปถึงขั้นตอนของการสั่งวัตถุดิบจากต่างประเทศนะครับว่าสอดคล้องกับการดำเนินธุรกิจของเราหรือไม่นะครับมีการหมกเม็ดมีการแอบแฝงอะไรไว้ในธุรกิจหรือไม่ นะครับขณะนี้ผลการดำเนินงานของคณะกรรมการ สอบสวนได้เสร็จสิ้นลงแล้ว นะครับก็สรุปนะครับทางบริษัท New Life ของเราก็ไม่มี หลังจากการตรวจสอบก็ไม่มีการตรวจพบการกระทำความผิดนะครับในส่วนของ พระราชบัญญัติการขายตรงและก็ในส่วนของการฉ้อโกงประชาชน นะส่วนของพระราชบัญญัติการขายตรงก็คือการดำเนินธุรกิจไม่เป็นไปตามที่จดทะเบียนไว้นะครับแล้วก็ส่วนของกระทรวงการคลังก็คือการฉ้อโกงประชาชนหรือเป็นแชร์ลูกโซ่นั่นเองนะครับวันนี้ เราได้มีหนังสือนะครับจากสำนักงาน DSI นะครับยืนยันแจ้งผลการดำเนินงานนะไปยังสคบนะเพื่อให้สคบทราบว่านะครับไม่พบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติการขายตรงและการตลาดแบบตรงนะครับในการสอบสวนนะครับสืบค้นบริษัท New Life ของเรานะครับแล้วก็อีกฉบับหนึ่งนะครับก็เป็นหนังสือจาก DSI นะครับยืนยันไปที่กระทรวงการคลังนะครับว่า New Life นะครับหลังจากตรวจสอบแล้วไม่พบการฉ้อโกงนะครับประชาชนตามพระราชบัญญัติก็คือไม่ได้เป็นแชร์ลูกโซ่นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะครับในเดือนมิถุนายนนี้นะครับและผมได้ให้พนักงานของเรานะครับนำเอกสารทั้ง2ฉบับนี้นะครับติดไว้ตามหน้าเคาน์เตอร์บริการสมาชิกนะครับในตึกของเราทุกส่วนนะครับแล้วก็วันนี้ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็จะได้ สำเนาซีล็อกถ่ายเอกสารแจกจ่ายให้กับพวกเรานะเพื่อเอาไปใช้ยืนยันถึงความมั่นใจนะครับความถูกต้องในธุรกิจ New Life ของเราในการที่จะได้สืบสานต่อนโยบายในการส่งมอบชีวิตใหม่ที่ดีกว่าให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไม่หยุดยั้งกันต่อไปนะครับก้าวข้างหน้าของ New Life ยังรอนะความยิ่งใหญ่ของพวกเรายังรอความสำเร็จของพวกเรานะครับไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งความเจริญเติบโต ไม่มีอะไรจะมาหยุดยั้งความสำเร็จของพวกเรานะครับในโอกาสต่อไปในวันข้างหน้าได้อย่างแน่นอนนี่ก็คือ นีโอไลฟ์ ของเราที่นะครับจะนำพาชีวิตใหม่นะครับมอบให้กับพี่น้องทุกๆคนครับขอเสียงปรบมือให้กับ นีโอไลฟ์ ของเราด้วย ครับแล้วก็นะครับเดี๋ยวเราจะนะดำเนินการแจกเค้ก ให้กับพี่น้องของพวกเรานะครับได้ นะครับฉลองวันครบรอบวันเกิดบริษัทใน วันนี้นะครับอย่างทั่วถึงพร้อมๆกันแล้วก็นะครับวันนี้ผมมี พระศิวลี นะครับซึ่งก็เป็นพระศิวลีที่ เราบูชามาจากวัดหนองปลิงนะครับก็คือวัดที่เราได้ไปสร้างพระอุโบสถนะครับแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูวิเชียรธรรมนาถนะครับซึ่งวันนี้ท่านก็ได้มาร่วมนะครับ ในพิธีทำบุญร่วมกับพวกเราด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จะแจกจ่ายมอบให้กับพี่น้องทุกๆคนนะครับเพื่อที่จะเอาไปเป็น เครื่องนะครับเคารพสักการะบูชาเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตแก่กิจการงานของพวกเราทุกๆคนให้ประสบความสำเร็จนะครับยิ่งยิ่งขึ้นกันต่อไปนะครับก็เรามาชัยโยพร้อมๆกันดังๆสัก3ครั้งดีไหมครับ พร้อมไหมครับ พี่น้องข้างนอกถ้าพร้อมเลยลุกยืนเลยนะครับไม่นั่งแล้วครับ เพราะว่านั่งไม่ได้แล้วนะครับความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านะต้องรีบลุกไปทำงานแล้วนะปีนี้นะครับไม่รวยแล้วจะไปรวยปีไหนใช่ไหมครับ นะครับถ้ารวยปีนี้ปีหน้าเป็นประธานไปเลยดีไหม นะครับก็นะปีหน้าเราจะยิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับอย่าลืมงานที่ธรรมศาสตร์วันที่ 21 เดือนนี้และอย่าลืมงานที่อาคาร Challenger นะครับวันที่ 17 เดือนหน้านะครับ งานยิ่งใหญ่ของเรารออยู่ข้างหน้านะครับประธานรัชนีมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับ อ๋อนะครับประธานรัชนีบอกเดือนลืมไปแล้ว นะครับก็ ผมเคยประกาศบอกพวกเราไปแล้วว่าความสำเร็จของ Neolife นะครับธุรกิจ Neolife เป็นของพวกเราทุกๆคน นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเราก็มีการพัฒนาบริษัทยกระดับมาตรฐานบริษัทขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับผมคาดว่าในอนาคตอีกไม่ไกลนะครับข้างหน้านี้นะครับ Neolife ของเราก็คงจะได้มีโอกาสนำธุรกิจของเราเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์นะครับแล้วก็จะเปิดโอกาสให้พวกเราสมาชิกทุกๆคนเนี่ยนะครับได้เป็นผู้ถือหุ้นนะครับได้เป็นเจ้าของบริษัทร่วมกันนะครับอย่างเต็มภาคภูมิกันในอนาคตกันต่อไปเพราะฉะนั้นนะนี่คือ Neolife ของเรานะครับ ที่ จะเป็นสิทธิ์ ของพวกเราทุกๆคน นะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งไม่ใช่ของครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะครับแม้กระทั่งของครอบครัวผมตระกูลผมก็ตามนะครับไม่มีสิทธิ์ในธุรกิจ นีโอไลฟ์ เพราะ นีโอไลฟ์ คือธุรกิจของพี่น้อง นีโอไลฟ์ ทุกๆคนนั่นเองนะครับก็รอคอยอีกไม่นานเกินรออย่างแน่นอนนะครับอ่ะพร้อมไหมครับ ชูกำปั้นขึ้นมาเลยครับ นะพวกเราอยู่กันเยอะแออัดนะครับระวังท้ายทอยเพื่อนนิดนึง ชูขึ้นข้างบนเลยนะครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพร้อมแล้วสโลแกนดังๆพร้อมกันแล้วก็ชัยโยชัยโยชัยโย3 ครั้งดังๆเลยนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมแล้วเอา1 2 3สุขภาพ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ